Business King Business King เหลือคำถามอีกเพียง 3 ข้อเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ทราบแล้วล่ะค่ะว่าใครจะได้รับคะแนนโหวตสูงสุดกลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ 8 ค่ะ คำถามข้อที่ 8 ค่ะ ใครจะเป็นคนถามแนะนำตัวแล้วถามได้เลยค่ะ
หนูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อวินะคะ ค่ะ หนูก็อยากจะถามพี่ๆนะคะว่า สำหรับในการเล่นกีฬาค่ะสำหรับหนูเองเนี่ยหนูเป็นคนที่
อืม
ตีแบดแอบลำเอียงนิดนึง ตีแบดเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ ปฏิสัมพันธ์ กับคนในคอร์ตนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับหนูเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนข้างๆคอร์ตเราเนี่ยอัธยาศัยดีหนูก็อยากจะไปตีบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อยากถามว่าพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยมีวิธีการบริการลูกค้ายังไงอะค่ะที่มาใช้บริการให้เขารู้สึกว่าสนิทสนมกันหรือว่าแบบมีปฏิสัมพันธ์กัน
อืมจะสร้างบรรยากาศยังไงให้ลูก่ค้ารู้สึกว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับคนข้างๆมั่งผูกมิตรกันไปอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช
สร้างบรรยากาศยังไงมีวิธียังไง
ใช่ค่ะ จะได้ชวนมาเล่นกันบ่อยๆด้วยพี่ๆจะได้รวยๆ
เออ ลูกค้าเพิ่มขึ้นแบบนี้น้องวิอยากจะถาม
เออ
Business King ท่านไหนก่อนเป็นท่านแรกคะ
<laughs> ถามกีฬาที่หนูโปรดก่อน
ค่ะ
ถามพี่บีค่ะ
ถามคุณบีก่อนคุณบีค่ะจะมีวิธียังไงนะคะที่จะสร้างบรรยากาศนะคะให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรามาตีแบดเราคุยกับเพื่อนคอร์ตข้างๆก็ได้แบบนี้นะคะที่ My House 60 วินาทีเริ่มค่ะ
ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ My House ช่วง peak นะครับมันก็จะเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วก็อย่างที่
ค่ะ
My House เนี่ยเวลาเข้าไปมันจะเป็น common area ที่ค่อนข้างใหญ่ลูกค้าก็จะเหมือนนั่งรอคอร์ตก่อนเข้าอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมีที่สำหรับนั่งคุยกันและยิ่งเหมือนกับลูกค้าประจำเนี่ยคอร์ตติดกันเขาก็จะรู้จัก
ค่ะ
คุ้นหน้ากันนะครับว่าเอ้ยคนนี้นะตีคอร์ตข้างๆตอนที่เขามาถึงก่อนบางทีก็จะมีคุยกันตอนที่ก่อนที่จะเข้าไปตีอะครับประมาณนั้นครับแล้วก็
ค่ะ คือเราสร้างพื้นที่ส่วนกลางให้เขาได้มามีปฏิสัมพันธ์กัน
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เหมือนเวลาที่คนพนักงานที่รับจองคอร์ตอะครับเขาจะพยายามสับคอร์ตดูว่าลูกค้าคนไหนพอรู้จักกันหรือว่าเคยเจอใกล้ๆกันเนี่ยก็จะจับมาเจอกันเหมือนเดิมประมาณอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เราจะได้สร้างเพื่อนด้วยแล้วหลังๆก็จะมานัดตีกันเองลืมคู่เราที่เรามาเลยเราก็ไปหาคู่ใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมน้องวิเป็นแบบนั้นเปล่าได้เพื่อนใหม่จากคอร์ตแบด
ใช่ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ได้แบบนั้นด้วยมีแฟนไหมได้แฟนไหมจากคอร์ตแบด
แฟนไปตีด้วยกัน
แฟนไปตีกันโอ้โหหมดเลยนะถ้าแฟนไปตีด้วยกันนี่หมดสิทธิ์เลยนะวันหลังลองไปคนเดียวเนาะเผื่อได้เพื่อนได้เพื่อนนะคะเอาละเหลืออีก2ท่านค่ะ
ถามพี่ชวงค่ะ
ถามคุณชวนนะคะคุณชวงค่ะมีวิธียังไงที่จะทำให้ลูกค้าของเรานะคะมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าคนอื่นๆที่มาใช้บริการที่ของเราค่ะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอชมเชยในคำถามนะครับ
ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่า brain ของคนที่จะสามารถทำธุรกิจได้นะ
อืม
ไอ้นี่คือหัวใจเลยของสนุกเกอร์นี่คือหัวใจเลยทำไงให้เขารู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
สนุกเกอร์ก็คงคล้ายๆกับแบดมินตันอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าประจำในช่วงเวลา peak มันก็ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเขาก็จะเห็นกันตลอดแต่บางคนอาจจะเกรงใจกันไม่ค่อยคุยกันเพราะฉะนั้นผมจะต้อง train พนักงานเสมอว่าพยายามนะเวลาเขาเล่นคนเดียวก็ชวนเขาพี่เล่นกับพี่คนนี้ได้นะคะใกล้เคียงกันพี่คนนี้นิสัยดีพยายามให้เขารู้จักกันไว้หลังเขาโทรนัดกันเองได้เขามาแล้วไม่รู้จักใครก็มาได้
ค่ะ อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ต้อง boost เข้าไปก็คือเรื่องของทัวร์นาเมนต์
ค่ะ
ผมจะมีการจัดทัวร์นาเมนต์ภายใน เพื่อไม่ให้คนภายนอกที่เล่นเก่งๆมาแล้วก็มาล่าเงินรางวัลเราก็ตั้งเงินรางวัลแค่พอหอมปากหอมคอให้พอสนุกสนานนะครับแล้วก็มีการแฮนดิแคปเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใครเล่นระดับไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกสาขาก็จะทำของเขาเองนี่คือการสร้างบรรยากาศนั่นแหละฮะ
ค่ะ
ขอชมเชยในคำถามมากครับสุดยอด
อันนี้เราก็มีของที่ฟีโน่เราก็มีกระบวนการมาตรฐานในการจัดการเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับจะมีจัดทัวร์นาเมนต์ภายในตลอดเวลาครับผม
พนักงานมีส่วนด้วยเนาะ พนักงานก็มีส่วนในการที่จะช่วยนะคะสร้างบรรยากาศจับคู่ให้คนนั้นคนนี้ถ้าเกิดมือแคนดิแคปประมาณเดียวๆกัน
ครับ ใช่ครับเพราะสนุกเกอร์บางทีเขาจะเกรงใจกันเอง
แล้วก็การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ก็ช่วยได้ด้วย
ครับผม ครับผม
นะคะเอาละค่ะมาถึงคุณกบกันบ้างค่ะมีวิธียังไงที่จะทำให้ลูกค้านะคะมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าที่มาเล่นด้วยกันนะคะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับ
น้องวินี่ถามเพื่อจะไปจีบเขาหรืออยากให้เขามาจีบ
วัตถุประสงค์นี่เขาเล่นกับแฟนไงเล่นกับแฟน
ผมมองวัตถุตรง <laughs> ก็นั่นแหละเล่นกับแฟนต้องขั้นแรกต้องอย่าพาแฟนไปก่อนแล้วจะรู้
ต้องเปลี่ยนจากแบดมาเตะบอลบ้างอะไรอย่างนี้
<laughs> คือใช่ คือกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาแข่งขันปะทะต้องชนะ
ค่ะ
ในใจของกีฬาฟุตบอลทุกคนเนี่ยมันยากนะที่เราเดินไปเนี่ย ระหว่างเราเดินเสร็จแล้วเราเห็นทีมนี้เล่นเนี่ย ร้อยทั้งร้อยโถ่ไอ้อ้วนทำเป็นเก่ง
ต้องแอบบ่นด่า
เขาคือเขาเหมือนจะคอนฟ lict กันว่าเขาจะไม่โอกาสที่จะจนกันยาก
ค่ะ
แต่ถามว่าเรามีวิธีแก้ก็คล้ายๆกับพี่ชวงคือโดยใช้จุดอ่อนตรงเนี้ยว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนละทีมไง
ค่ะ
ก็จับเขามาแข่งกันภายใต้เงื่อนไขของเราให้มันซอฟต์นะครับแต่โดยพื้นฐานของฟุตบอลมันเป็นการแข่งขันที่ปะทะอยู่ตรงข้ามกันตลอด
ค่ะ
นะครับมันก็เลยจะโอกาสจะอยู่ๆมา เจอกันแล้วมารักกันชอบกันน่ะยากนะ
เอาละค่ะผ่านไปแล้วข้อนี้น้องๆ BU Group พร้อมโหวตไหม ถ้าน้องๆ BU Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่8ค่ะ Business King Business King ต่อไปนะคะขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่9ค่ะ คำถามข้อที่9ค่ะใครจะเป็นคนถามแนะนำตัวและถามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนันนะครับ คือผมอยากจะถามว่าบางครั้งเวลาที่ผมไปเล่นกีฬาแล้วมีแฟนไปด้วยแต่เขาไม่ได้เล่นผมก็กลัวว่าเขาจะเบื่อฮะผมก็อยากทราบว่าพวกพี่ๆอ่ะ มีอะไรให้เขาทำระหว่างรอหรือเปล่า
กิจกรรมนะคะสำหรับคนที่พกแฟนเอาไปด้วยแล้วแฟนก็แหมเดี๋ยวเบื่อเนาะนั่งรอกิจกรรมระหว่างรอสำหรับบรรดาแฟนๆมีหรือเปล่าคืออะไรนะคะอยากจะถาม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
Business King ท่านไหนก่อนเป็นท่านแรกดี
ถามพี่ชวงแล้วกันครับ
ถามคุณชวงก่อนนะคะแสดงว่าชอบเล่นสนุกอ๋อนี่เป็นผู้ชายสำอางไงกลัวเหงื่อออกพาแฟนไปแบบนี้มีกิจกรรมสำหรับสาวๆไหมนะคะให้ไปนั่งรอแฟนที่สนามของเราที่
ครับ ครับ
Fino Snooker and Pool นะคะ60 วินาทีเริ่มค่ะ
ครับ น้องเขานี่มีปัญหาเดียวกับผมเลยครับ <laughs> คือสนุกเกอร์โดยธรรมชาติแล้วมันเป็นกีฬาที่เล่นนานแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาที่จำกัดจะบอกเล่นกัน5เกมเล่นกัน6เกมบอกไม่ได้ว่าเล่นนานแค่ไหนเพราะอยู่ที่ความแม่นแล้วก็บางคนชอบเล่นกันก็กันอยู่นั่นแหละมันก็ไม่จบเกมสักทีอย่างเงี้ยนะเราก็จะจัด
แฟนเบื่อ ค่ะ แต่ละเกมนานแค่ไหน ค่ะ ค่ะ
Wi-Fi นี่สำคัญมากต้องมีให้เลยนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งเป็นสัดส่วนมีเครื่องดื่มให้แล้วก็สามารถนั่งเล่น
ค่ะ
iPad เล่นเกมไปได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของเคเบิลทีวีนะครับค่ายดังต่างๆที่เราก็มีไว้ให้ดู
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราเป็นโต๊ะสนุกที่ non smoking นะครับไม่มีควันบุหรี่เพราะฉะนั้นสุภาพสตรีก็สามารถเข้าไปนั่งรอผู้ชายได้นะครับ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่สุภาพบุรุษอาจจะอยากมาคนเดียวเนาะใช้เวลานานๆยาวๆไปเลยแล้วค่อยไปมีเรื่องกันที่บ้าน
โดยส่วนใหญ่
อะไรแบบนี้ไหมค่อยไปบ่นกันที่บ้าน
<laughs> ใช่ ครับผม
นะคะน้องนัทค่ะเหล็กสองท่านค่ะ
ครับ
ครับถามพี่กบต่อเลยแล้วนะครับ
ถามคุณกบค่ะฟุตบอลนี้ก็นานพอสมควรนะคะหนุ่มๆลงไปเตะบอลสาวๆทำอะไรดีที่สนามของคุณกบนะคะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับก็ สาวๆเนี่ยนะผมไม่รู้ว่าตามไปหรือแฟนจะเอาไปโชว์ก็ไม่รู้เพราะว่า
อืม
ผมยังไม่มีนะผู้หญิงไปเช่าสนามผมเตะฟุตบอลนะมีแต่เวลามีอีเวนต์มีคือผมให้ความสำคัญตรงนี้มากเลย
ค่ะ
ผมย้ำเป็นนโยบายชัดเจนว่า ถ้าผู้ติดตามเขามีความสุขเนี่ยเขาจะปล่อยแฟนเขามาเลยนะพอบอกไปสนามโคปารีบไปเลยทุกวันนี้ที่รีบมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ผม กำลังทำอีกห้องหนึ่งเป็นชมรมแม่บ้านนักเตะนะ
อือหือ
คือผมไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้ามา
ค่ะ
คุณสามารถคุณเข้าไปแล้วคุณก็นั่งดูแฟนคุณเตะฟุตบอลข้างในก็มีทุกอย่าง
ค่ะ
มี magazine ผู้หญิงมี Wi-Fi มี อินเทอร์เน็ตมีอะไรให้นะครับ แล้วที่ผมเพิ่งเปิดไป ก็เป็นสักคิ้วถาวรอยู่ในห้องของผู้หญิงนะ
อืม
ส่วนผู้ชายเนี่ยพอเขาเตะบอลเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็อาบน้ำอะไรเขาไม่อะไรละผู้หญิงเขาต้องพร้อมขนมมีไหมอะไรมีไหมทุกอย่างมีไหมนะครับมีถึง2ห้องอ่ะห้องหนึ่งอยู่ข้างบนต้องการ
ค่ะ
private ก็ขึ้นไปเงียบๆแต่ก็เป็นแบบคนอื่นเข้าได้นะแต่ว่าจะหลบมุมหน่อยกับอีกห้องหนึ่งก็ที่บอกจะเหมือนร้านเสริมสวยไปทุกวันแล้วทุกวันนี้
ค่ะ เมามอยกัน ยังเหลือ Business King ท่านสุดท้ายนะคะคุณบีค่ะจริงๆผู้หญิงก็ตีได้ผู้ชายก็ชอบเนอะถ้าเกิดไปรอแฟนรอเพื่อนมีกิจกรรมอย่างอื่นให้เขาทำไหมนะคะที่ My House 60 วินาทีเริ่มค่ะ
ใช่ครับส่วน ครับ ครับ ครับก็ส่วนใหญ่แบดก็ผู้หญิงก็ตีกับผู้ชายนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ตีก็กิจกรรมอื่นก็Wi-Fi
ค่ะ
มีฟรีให้แล้วก็มีทีวีแล้วก็มีบริการนวด
อืม มีนวดด้วยค่ะ
กายภาพก็นวดตัวแล้วก็รักษากายภาพด้วย
ค่ะ
ครับถ้าผู้หญิงไม่ตีแบดก็มากายภาพได้หรือนวดได้
อืมก็
แล้วก็
ค่ะ
สระว่ายน้ำก็มีครับสามารถใช้บริการสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ใส่ทูพีซลงไปได้แต่ก็จะโดนแฟนเพ่งเล็งหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะไรแบบนี้เนอะในขณะที่แฟนก็ไปตีแบดเก๋ๆเราก็ขึ้นมาข้างบนสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะคะหรือว่า
<laughs> อะไรประมาณนั้น ใช่เราใส่ อา ใช่ครับผมครับ
สามารถดูทีวีเล่น Wi-Fi ได้ด้วยไม่เบื่อแน่นอน
ดูใช่ครับผม ครับ
นะคะผ่านไปแล้ว9ข้อน้อง BU Group พร้อมโหวตไหม ถ้าพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่9ค่ะ
Business King Business King.
เอาละค่ะเรามาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่10ค่ะ คำถามข้อที่10ค่ะสุดท้ายแล้วเชิญค่ะแนะนำตัวแล้วถามได้เลย
ค่ะธุรกิจมันก็ทุกธุรกิจมันต้องมีการลงทุนใช่ปะคะแล้วมันจะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคอยากทราบว่าอันไหนที่เป็นข้อระวังที่สุดสำหรับพวกพี่ๆในการทำธุรกิจพวกนี้
ปัญหาสำหรับธุรกิจประเภทเปิดสนามกีฬาให้เช่าคืออะไรนะคะอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนเป็นท่านแรกดีคะ
เอาที่สะดุดตาก่อนไหมคะ ขอถาม พี่กบดีกว่าค่ะกางเกงโดนใจหนูมากเลย
พี่กบที่มีการสไตล์การแต่งตัวที่สะดุดตามากนะคะและลีลาการตอบคำถามคุณกบค่ะ
ครับ
อุปสรรคสำคัญเลยนะคะสำหรับการเปิดสนามฟุตบอลให้เช่าแบบนี้คืออะไร60วินาทีเริ่มค่ะ
อุปสรรคสำคัญเนี่ย คืออยู่ที่ใจตัวเราเองนะครับเพราะว่า เราไปชอบกีฬาพวกนี้เนี่ยบางครั้ง เราสร้างสนามหรือเราทำทุกอย่างเนี่ยเราลืมคิดถึงคนมาใช้บริการ อันนี้แง่ธุรกิจลืมยังไง เราจะสร้างให้มันสุดยอดอ่ะโดยที่เราไม่ทันคิดว่า เราไม่สามารถจะทำกำไรหรือเก็บเงินได้คุ้มกับสิ่งที่เราสร้างไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุปสรรคหลักๆก็คือเรื่องของเราเองอย่าไปเติมเยอะอย่าไปลงทุนเยอะ
ค่ะ
เอาให้แค่พอดีมันก็จะสามารถไปด้วยกันได้ครับผม
เอาให้เหมาะกับเรา เอาละค่ะเหลือ Business King อีก2ท่านค่ะจะถามท่านไหนดีคะ
เอาพี่ชวงดีกว่าค่ะ
ถามคุณชวนนะคะคุณชวงคะอุปสรรคสำคัญนะคะหรือว่าปัญหาสำคัญในการประกอบธุรกิจจำพวกโต๊ะสนุกให้เช่าแบบนี้คืออะไรนะคะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับ ในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการควบคุม คุณภาพของสินค้า
ค่ะ
นะครับไอ้ตรงนี้พอทำไปถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีมันก็พนักงานก็เกิดความเบื่อหน่าย
อืม
ทำงานอยู่แบบเดิมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งไม่ใส่ใจเรื่องของสภาวะจิตใจของพนักงานเพราะว่าเราเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขกับคนที่เข้ามาเขาเข้ามาเขาต้องมีความสุขออกไปงั้นถ้าคนที่อยู่ในนั้นไม่มีความสุขเนี่ยมันก็ส่งถ่ายถึงลูกค้าแน่นอนการควบคุมตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบรรยากาศที่เกิดความสุขนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทนนะที่ใครเข้ามาแล้วทำให้สปิริตตรงนี้มัน
ค่ะ
drop ลงไป
ค่ะ
อย่างเช่นมาแล้วก็นินทาเรื่องคนนู้นคนนี้มาแล้วก็มาเลือกฝั่งมาแบ่งข้าง
ค่ะ
ถ้าเข้าหูแล้วเช็คแล้วว่าจริงก็คือเราต้องขออนุญาตเชิญออกทันทีเพราะสปิริตของการสร้างความสนุกรอยยิ้มบนหน้ามันต้องมีตรงนี้สำคัญมากนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม
cash flow
ค่ะ
การดูแลผลิตภัณฑ์คุณภาพสินค้าคือสถานที่ให้มันสะอาดอุปกรณ์ให้มันดีเปลี่ยนใหม่อยู่เสมอ
ค่ะ
มันต้องใช้ cash เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีช่วง low season high season ช่วงที่เรา high season เราต้องบริหารการเงินให้ดีไม่ใช่ว่า high มาแล้วก็มาลงทุนกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์
ค่ะ
แล้วพอ low season ไม่มีเงินละสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยน
อืม
อันนี้น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นการบริหาร cash flow นี่สำคัญครับผม
มาถึงคุณบีบ้างค่ะท่านสุดท้ายค่ะที่ My House ค่ะอุปสรรคสำคัญหรือปัญหาสำคัญสำหรับการเปิดคอร์ตแบดให้เช่าคืออะไร60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับ จริงๆอย่างที่ My House คือผมมองว่าการพวกธุรกิจพวกนี้เป็นธุรกิจบริการซึ่งมันก็จะมีปัญหาแบบจุกจิกอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งแต่อย่างที่
อืม
My House เนี่ยเราจะให้ พนักงานสามารถตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องอะไรเล็กน้อยเนี่ยเขาจะสามารถตัดสินใจได้เลยมันทำให้เขาแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าเหมือนการจองคอร์ตลูกค้าดูจองผิดหรือว่าเราจองให้ผิดอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอำนาจที่จะตัดสินใจในการแก้ปัญหาตรงนั้นทำให้ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายได้รวดเร็วแต่ถ้ามันสุดจริงๆเนี่ยเขาถึงจะโทรมาให้เราตัดสินใจครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีแก้ปัญหาอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม อืมคือเราดูแลให้พนักงานของเราสามารถที่จะ
ที่ แก้ปัญหาในเบื้องต้นได้ครับแล้วก็สต็อกพวกสินค้าที่ขายอย่างเงี้ยครับเราต้องห้ามขาดเพราะว่า
จัดการปัญหาได้เบื้องต้นได้ก่อน ค่ะ
รายได้หลักจากการเช่าสนามเนี่ยส่วนหนึ่งคือเช่าสนามแต่อีกอันหนึ่งคือการขายพวกน้ำดื่มพวกขนมพวกเนี้ยถ้าเกิดรายบางตัวที่เราแช่แล้วมันไม่เต็มตู้อย่างเงี้ยคนจะไม่อยากหยิบไม่อยากจะซื้อทำให้รายได้ตรงนี้เราหายไปใช่ต้องครบแล้วก็ดูดีตลอดเวลา
ค่ะ อืม คือของต้องครบ เอาละค่ะพร้อมโหวตหรือยังคำถามข้อสุดท้าย ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อสุดท้ายค่ะคำถามข้อที่10ค่ะ
Business King. Business King.
ช่วงนี้ขอรวบรวมคะแนนสักครู่ค่ะ แล้วหลังจากเบรกนะคะ เราจะทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าใครจะได้รับคะแนนโหวตสูงสุด กลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้นะคะสำหรับช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
Business King.